The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง อนุทินเคลียร์เนวิน ไร้สัญญาณยุบสภา ภูมิใจไทย ไม่เทรัฐบาล สงกรานต์รอคุยไชยชนก ชี้คอมเพล็กซ์ มีทางออก นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์กรณีนายภราดร ปริศนานันทกุล สสอ่างทอง พรรคภูมิใจไทย ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่สอง กล่าวทิ้งท้ายวันสุดท้ายของการประชุมสภาว่า อาจจะไม่มีสมัยประชุมหน้า แสดงถึงการส่งสัญญาณยุบสภา หรือมีนัยยะอะไรหรือไม่ว่า ไม่ได้ยินและไม่ได้เห็นสีหน้าท่าทางของนายภราดร แล้วก็ยังไม่ได้พูดคุยกันด้วย ผู้สื่อข่าวถามว่า จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีการยุบสภาหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ทุกอย่างพูดคุยกันได้หมด และนายกบอกแล้วว่าจะใช้เวลาพูดคุยกับหัวหน้ารัฐบาลมากขึ้น และทุกครั้งที่มีการหารือกับนายก ก็ไม่มีอะไรที่ตกลงกันไม่ได้ ไม่มีความขัดแย้งใดๆ การเมืองหลังสงกรานต์ไม่ร้อนแรงอะไรหรอก ทุกอย่างมีเหตุมีผล มีการพูดคุยหารือกันทุกอย่าง จะมีทางออกที่ผ่านมามีทางออกร่วมกัน นายอนุทินกล่าวกรณีร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex และกระแสข่าวการถอนตัวพรรคร่วมรัฐบาล ได้พูดคุยกับนายก เคลียร์กันจบแล้วใช่หรือไม่ว่า ไม่เคยมีเรื่องถอนตัวหรือยุบสภา เรื่องคาสิโนก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้คำว่าคาสิโน เพราะใช้คำนี้ก็รู้สึกจะตกใจ เพราะใช้ชื่อพรบสถานบันเทิงครบวงจร หากมองเรื่องการเสริมสร้างเศรษฐกิจ จ้างคนให้มีงานทำ การหมุนเวียนเม็ดเงิน การลงทุนจะช่วยลดความกังวลของพี่น้องประชาชนได้รายละเอียดต่างๆ เรื่องการป้องกันการหมกมุ่นกับการพนัน หรือการป้องกันไม่ให้คนทั่วไป หรือการป้องกันไม่ให้คนทั่วไปได้เข้า มีรายละเอียดอยู่ เมื่อถึงเวลาคงต้องหารือกันต่อไป นัดหมายนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย โดยแจ้งว่าจะมาหาช่วงสงกรานต์ ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร เบื้องต้นได้พูดคุยกับนายเนวินชิดชอบ บิดาของนายชัยชนกแล้ว ซึ่งพูดคุยกันเป็นประจำทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแข่งรถ หรือเรื่องฟุตบอล นายอนุทินกล่าว ด้านนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีนายชัยชนก ประกาศกลางสภาค้านกฎหมาย Entertainment Complex ประกาศกลางสภาค้านกฎหมาย Entertainment Complex ว่านายอนุทินได้กล่าวแล้วว่า เป็นความเห็นส่วนตัว คงต้องพูดคุยกันในพรรค การพูดจาอะไรก็ต้องให้ทางพรรคเขาคุยกันเอง ก็สบายใจได้ เมื่อถามถึงกรณีที่มีกระแสว่าในพรรคเพื่อไทยบอกให้ขับออกไปเลย นายสรวงศ์กล่าวว่าไม่หรอก การอยู่ร่วมกันต้องคุยกัน อย่างที่บอกว่าความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน อย่างในพรรคบางท่านอาจจะมีความเห็นว่าไม่อยากอยู่ก็ออกไปเลย แต่เพื่อความเป็นเสถียรภาพของรัฐบาลแล้ว อย่างไรต้องอยู่ด้วยกัน อยากให้มีการพูดคุยกันมากกว่า เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทย เมื่อได้รับคำขอโทษแล้วก็จบใช่หรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่า หัวหน้าบอกจบก็คือจบ เมื่อถามว่าจะมีผลอย่างไร หากมีการปรับครม.หรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่าต้องถามนายก